สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติงน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ คลิปนี้ดวงประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพค่ะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขหน้าไพ่โชคดีมีสุขค่ะ ให้คุณนำไปปรับใช้กัน รวมถึงจะมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วย แต่ยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ในส่วนของสีมงคลค่ะ วันศุกร์นี้ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักใช้สีแดงค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ เสริมดวงเรื่องของการงานใช้เหลืองกับขาวค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินโชคลาภค่ะ ใช้สีชมพู ยกเว้นคนเกิดวันพุธ วันศุกร์ค่ะ พยายามหลีกเลี่ยงดำเทาน้ำตาลและก็น้ำเงินเข้มนะคะ เรามาเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์ หนึ่งสองค่ะ สองศูนย์ เก้าศูนย์ หกหก หนึ่งหนึ่ง หกสี่ การงานสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เรื่องการงานวันนี้สบายๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรให้หนักใจเนาะนะตัวคุณเองนะคะ อยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรนะคะนะใช้ชีวิตในเรื่องของการทำงานค่อนข้างสบายๆ แล้วเราเองเราก็เราก็แบบว่ายึดความสบายใจของเราเป็นหลักนะคะ งานไม่เหนื่อยไม่เยอะนะคะนะเวลาพักผ่อนมากนะแล้วตัวคุณเองอาจจะเป็นวันที่เราต้องเรียกว่าต้องเสียสละนะคะ ต้องเสียสละบางสิ่งบางอย่างนะคะนะเพื่อความสบายใจของเราด้วยนะคะนะการเสริมดวงในเรื่องของการงานความสำเร็จหรือสิ่งที่เราต้องการวัตถุเป้าหมายในเรื่องของการงานนะคะทำบุญกับสภากาชาดไทยกับโรงพยาบาลบริจาคโลหิตนะคะ จะเสริมดวงในเรื่องของการงานค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ไว้ใจใครไม่ได้นะคะ เรามีพอจับจ่ายใช้สอยนะคะ ตามสมควรนะคะ ตามสมควรนะฟุ่มเฟือยยังไม่ได้นะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังคนที่ มีรับลมคมในคนไม่จริงใจ คนอาจจะหาผลประโยชน์จากเรา หรือว่า เสียเงินจากความไว้ใจคนอื่นอะไรแบบนี้รู้ไม่เท่าทันเขาประมาณนี้เนาะมันมีคนก็มีเล่ห์เหลี่ยมกับเราอะค่ะ ก็ต้องระวังด้วย มันไม่มีอะไรตรงไปตรงมานะคะ เรื่องของการเงินหรือแม้กระทั่งเรื่องของการลงทุนนะคะ ความรักค่ะ ความรักไม่ได้เด่นนะคะ คนโสดใช้ชีวิตโสดให้มีความสุขก็พอนะคะ ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวนะคะ คนที่ผ่านไปผ่านมาแวะเวียนเข้ามาในชีวิตเราก็เป็นคนที่เข้ามาชั่วคู่ชั่วยามนะคะ มาวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ได้เจอกันแล้วนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ คนมีแฟนมีคู่ก็ถือว่าความรักยังโอเครู้ใจกันนะคะ เพียงแต่ว่าเราเองเราอาจจะต้องให้ความสำคัญซึ่งกันและกันให้มากหน่อยนะคะ บางทีเราให้ความสำคัญกับครอบครัว ครอบครัวเรา ครอบครัวหรือกับเพื่อนอะไรแบบนี้ แต่ว่าเราอาจจะให้ความสำคัญกับแฟนน้อยหน่อยไหมอะไรแบบนี้ก็ต้องก็ต้องให้มันมีความพอดีพอดีด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราอยู่กับคนอื่นมากกว่าอยู่กับแฟนประมาณนี้เนาะ เรื่องของสุขภาพนะคะปวดหัวไมเกรนพักผ่อนน้อยนะคะคือบางทีมันมีเรื่องเครียดนะคะแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบกับสุขภาพเราได้นะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ วันนี้วางแผนในระยะยาวนะคะคุณต้องมองในระยะยาวว่าเออชีวิตเราจะดำเนินไปในทิศทางไหนทำยังไงชีวิตถึงจะดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นเจริญก้าวหน้ามากขึ้นพวกนี้นะคะต้องมีการวางแผนนะคะเราอาจจะไม่สามารถคือชีวิตปัจจุบันมันก็โอเคแหละแต่ว่าเราต้องมองในระยะยาวว่าทำยังไงมันถึงจะดีขึ้นหรือว่าจะรักษาสิ่งที่มีอยู่ไว้ได้อย่างไรนะคะ คนเกิดวันจันทร์ หกสี่ แปดสาม หกสาม ห้าสาม หนึ่งสอง เจ็ดสาม การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะ สักครู่นะคะ การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันนี้อาจจะทำงานอย่างไม่ค่อยมีความสุขไม่ค่อยสบายใจนะคะอาจจะขาดความกระตือรือร้นหรือมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันทำให้มันดูมันดูไม่โอเคสำหรับเราในวันนี้นะคะเพียงแต่ว่าเอ่อถ้าจะให้คำแนะนำตามหน้าไพ่คือเรายึดมั่นในสิ่งที่มันเป็นหน้าที่ของเรายึดมั่นในความถูกต้องนะคะบางทีอะไรที่มันมันไม่ถูกต้องมันไม่ส่งผลดีนะคะเราอาจจะต้องปล่อยผ่านแล้วก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวนะคะอะไรที่มันมันเป็นทางสีเทา ทางแบบว่าด้านมืดอะค่ะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะเราเราต้องบอกว่าต้องโปร่งใสต้องซื่อสัตย์ต้องเน้นเน้นในเรื่องของความถูกต้องก็โอเคแล้วนะคะประคับประคองไปก่อนนะคะคนอื่นก็เป็นเหมือนเราแหละเนาะ นะเรื่องของการเงินค่ะการเงินถือว่าลงตัวนะคะมีจับจ่ายใช้สอยมีความมั่นคงมั่งคั่งในระดับที่น่าพอใจนะคะมีโอกาสที่จะมีข่าวดีนะเกี่ยวเรื่องการข้อตกลงการเซ็นสัญญาที่จะส่งผลต่ออนาคตทางการเงินนะคะดีนะคะดีดีนะมีข่าวดีค่ะนะแต่อาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นตัดสินใจเรื่องของการลงทุนการหาเงินหรือการใช้จ่ายเงินนะคะนะความสุขกับสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำนะคะมันอาจจะเป็นอาจจะมีสถานการณ์ที่เราอาจจะซื้อเวลาไปไม่ได้ต้องเลือกต้องตัดสินใจแล้วนะคะว่าจะเลือกสิ่งไหนในการที่จะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะแต่ว่าไม่ขาดมือนะสบายๆค่ะ ความรักค่ะความรักไม่เด่นเลยนะคะเหนื่อยนะคนโสดวันจันทร์นะคะอยู่แบบโสดๆก็เหนื่อยแล้วนะคะเอ่ออย่าไปวุ่นวายกับเรื่องของความรักมันจะทำให้ชีวิตเรามันเหนื่อยมากขึ้นหนักมากขึ้นแล้วก็แย่ลงนะคะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะภาระก็ค่อนข้างเหนื่อยนะคะไม่ได้มีความสุขมากอาจจะเป็นด้วยปัจจัยภายนอกอาจจะเป็นด้วยกิจกรรมหรือภาระหน้าที่ของเราหน้าที่ของแฟนมาทำให้มันมีปัญหาสะสมนะคะปัญหาสะสมซึ่งอาจจะไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้ภายในวันเดียวแต่ว่าต้องต้องเขาเรียกว่าต้องเคลียร์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะคือบางทีปัญหามันบานปลายได้เร็วเพราะว่าไม่คุยกันนะคะ ค่อยๆแก้ไปค่ะแต่วางเฉยไม่ได้นะคะต้องแก้ต้องคุยต้องเคลียร์ สุขภาพถือว่าแข็งแรงนะคะตัวคุณค่อนข้างที่จะรู้ดีว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรไม่ดีต่อสุขภาพเราก็ไม่ทำเนาะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะระวังการมองโลกในแง่ดีความใจดีจนเกินไปของเรานะคะใจดีจนบางทีเห็นใจคนอื่นจนแบบว่าจนทำให้ตัวเองแบบว่าไม่สบายใจหรือเดือดร้อนนะคะ จะช่วยคนอื่นก็ต้องมีลิมิตด้วย คนเกิดวันอังคาร เจ็ดหนึ่ง สี่สี่ สองห้า แปดสี่ หกสอง แปดสาม การงานคนเกิดวันอังคารไพ่สองสำรับมารูปเดียวกันเลยนะคะในแนวทางเดียวกันค่ะวันนี้อาจจะเหนื่อยนะเจอสภาวะที่ไม่สามารถที่จะจัดการได้นะคะอาจจะด้วยปัญหาส่วนตัวของเราสุขภาพไม่พร้อมหรือว่าปัญหามันสะสมมานานวันนี้ถึงเวลาที่จะต้องเคลียร์ต้องสะสางแล้วบางทีมันมันมันจัดการอะไรไม่ค่อยได้ต้องรอความช่วยเหลือแล้วก็ต้องรอวันต่อๆไปนะคะวันนี้เน้นประคับประคองค่ะอะไรมันก็ไม่เป็นไปตามที่เราวางแผนเอาไว้สักเท่าไหร่นะคะมันมีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะนะคะนะส่วนเรื่องของการเงินก็ถือว่ายังมีจับจ่ายใช้สอยนะคะไม่ขาดมือนะคะคืองานเนี่ยต่อให้งานมันมีปัญหาแต่ว่าด้วยประสบการณ์ของคุณคุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางซึ่งสามารถที่จะจัดการได้อยู่แล้วแต่ว่าวันนี้หลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะการมีคนคอยช่วยคอย support มันก็น่าจะเรียกว่าคนมีคนช่วยหานะดีกว่านะคะนั่นแหละแต่ว่าในเรื่องในส่วนของรายจ่ายอะไรพวกนี้อาจจะต้องระวังนะคะรายจ่ายที่บางทีมาจากการเสียรู้คนอื่นมิจฉาชีพหรือว่าคนที่ไม่หวังดีกับเรานะคะไว้ใจใครไม่ได้นะคะเรื่องเงินเงินทองทองค่ะนะส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดนะคะอาจจะมีโอกาสที่จะเจอคู่เจอคนที่แบบว่าเออจะแบบเออเป็นกัลยาณมิตรนะคะนะโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์มีอยู่แต่ว่าอาจจะต้องต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูกันในระยะยาวนะคะถ้ามาทางสายครอบครัวเป็นคนที่ครอบครัวแนะนำให้รู้จักกันอะไรพวกนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำมาเนี่ยก็จะโอเคกว่านะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปไปไปเชื่อมั่นอะไรมากจนเกินไปนะคะไม่ต้องพึ่งอย่าเพิ่งคิดไกลค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะโอกาสเจอยังมี คนที่มีแฟนมีคู่นะคนมีแฟนมีคู่โอ้ยรักกันดีนะคะว่าไงว่าตามกันวันนี้ไม่ทะเลาะนะคะต่อให้บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องที่มันดูเอ่อดูเอ๊ะจะเป็นจริงได้ไหมนะมันคือเป็นในลักษณะคู่รักนักฝันแต่ว่ามันก็มีความเข้าใจกันดีความฝันเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ความสุขสบายใจค่ะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ก็อาจจะ ระมัดระวังเรื่องของความใจร้อนหรือว่ามั่นอกมั่นใจในตัวเองเกินไปนะคะเราต้องยอมรับว่ามีบางเรื่องบางสถานการณ์ความสามารถเราเพียงพอหรือเปล่านะคะลำพังกำลังใจอย่างเดียวนะคะกำลังใจความอยากประสบความสำเร็จความอยากทำอะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ได้สามารถที่จะทำให้เรา จัดการได้นะคะก็ต้องมีความพอดีพอดีด้วยนะคะระมัดระวังเรื่องของความเขาเรียกว่าอะไรที่มันมันเกินความสามารถเกินศักยภาพของเราก็ต้องมีการประเมินให้ดีด้วยนะคะ คนเกิดวันพุธ หกแปด สี่หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สามเจ็ด สี่สี่ เจ็ดเก้า การงานคนเกิดวันพุธค่ะวันนี้นะคะให้ความสำคัญกับเรื่องของภาพลักษณ์ดูแลตัวเองดูแล กิจการนะคะให้ในเรื่องของภาพลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นภาพลักษณ์ของตัวเราภาพลักษณ์ของกิจการเราคนค้าขายก็ต้องดูแลว่าเออร้านเรานะสะอาดไหมดูดีไหมพวกนี้นะคะนะเพราะว่าสถานการณ์บางทีด้วยปัจจัยภายนอกต่างๆเนี่ยเราอาจจะมีปัญหาที่มันควบคุมไม่ได้นะคะแต่ว่าก็ต้องเน้นเรื่องของความระมัดระวังแล้วก็รอบคอบไว้ก่อนนะคะอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังทุกอย่างแต่ว่าเราทำให้ดีที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเน้นเรื่องของความภาพเน้นเรื่องของภาพลักษณ์นะคะ ส่วนการเงินค่ะการเงินถือว่านะยังมีความมั่นคงมั่งคั่งนะคะในระดับหนึ่งนะคะมีให้ใช้จ่ายนะคะด้วยความสำเร็จในเรื่องของการงานหรือว่าความมั่นคงในระดับที่เขาเรียกว่าหากจำเป็นจะต้องใช้ก็ต้องใช้ก็มีให้ใช้นะคะอาจจะมีเงินส่วนใหญ่ที่ใช้เป็นในเรื่องของการลงทุนด้วยนะแต่ว่าในส่วนของรายรับเองเนี่ยอาจจะต้องอดทนรอก่อนไม่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังสักเท่าไหร่นะคะแต่บางท่านก็คาดหวังเยอะไงนะเราคาดหวังเยอะเกินไปมันอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบกับเงินในกระเป๋าหรอกแต่ว่าส่งผลกระทบกับความคาดหวังของเราก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะมันมีผิดหวังนะประเด็นเรื่องเงินนะคะมีผิดหวังมีไม่ได้ดั่งใจมีหงุดหงิดมีไม่โอเคนะคะแต่ว่า อยากใช้อะไรก็ยังได้ใช้อยู่นะคะในเรื่องของความรักค่ะความรักไม่เด่นค่ะคนโสดยังไม่เจอที่ใช่ยังไม่เจอที่ถูกใจแล้วยังไม่ได้อยากจะมีใครด้วยนะคะหรือบางทีต่อให้เราอยากมีใครนะหรือว่าเราสนใจใครอยู่นะคะอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยังเหนื่อยๆยังไม่ได้สนใจเรานะคะยังไม่ได้สนใจจะมีแฟนซะด้วยซ้ำนะส่วนคนที่มีแฟนมีคู่เขาก็เบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะอาจจะต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่าใช้เวลาร่วมกันให้มากหน่อยใช้เวลากับครอบครัวหมายถึงพ่อแม่พี่น้องปู่ คือญาติผู้ใหญ่อะนะใช้เวลากับญาติผู้ใหญ่น้อยลงหน่อยแล้วมาใช้เวลาด้วยกันอยู่ด้วยกันให้มากขึ้นมันก็จะมีความสุขมากขึ้นหรือจัดสรรเวลาให้พอดีนะคะไม่ได้หมายความว่าบางทีคุณมีภาระที่ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยแล้วก็เออนั้นไม่ดูแล้ววันนี้ไม่ไปหาพ่อกับแม่แล้วมาอยู่กับแฟนดีกว่าอะไรแบบนี้อันนี้ไม่ไม่ใช่แบบนี้นะคะคือมันหมายความว่ามันต้องมีความพอดีนะคะ สุขภาพนะคะพักผ่อนน้อยมีเรื่องเครียดปวดหัวไมเกรนพวกเนี้ยนะคะคือบางทีเราก็กังวลจนเกินไปอะค่ะเออหรือท่านที่บางที ป่วยเล็กๆน้อยๆก็ทานยาพวกนี้ก็ต้องระวังแบบว่าทานยามากเกินความจำเป็นนะคะจะส่งผลเสียได้นะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ต้องใจเย็นๆนะคะมีการวางแผนที่ดีที่รอบคอบนะคะชีวิตเรามันค่อยเป็นค่อยไปนะคะการเติบโตความมั่นคงโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเรื่องของเงินเงินทองทองพวกนี้ต้องใจเย็นๆแล้วก็ดูกันในระยะยาวนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ สองเก้า เจ็ดหก ห้าห้าค่ะ แปดหนึ่ง เลขเก้า หกแปด การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะนะการงานวันนี้ก็ถือว่างานดีงานลงตัวราบรื่นค่ะนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำธุรกิจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าขายพวกเครื่องประดับเสื้อผ้านะคะกระเป๋ารองเท้าอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานออนไลน์นะคะจะโดดเด่นมากๆนะคะการที่เอ่อเขาเรียกว่าทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์แล้วก็อยู่ในแบบว่าอยู่ในกระแสพวกนี้นะคะล้วนแล้วแต่จะส่งผลดีมากๆในเรื่องของการงานนะคะธุรกิจเหล่านี้ถือว่าโอเคมาก นะส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้าออนไลน์ก็อาจจะต้องพิจารณาแล้วนะคะเราเราอย่าไปตกยุคนะเออส่วนเรื่องของการเงินก็ถือว่าลงตัวนะคะมีจับจ่ายใช้สอยอาจจะมีการลงทุนในเรื่องของความรู้หรือข้อมูลมากหน่อยแต่ว่าใดๆก็ตามแต่มันก็จะช่วยเสริมเราในเรื่องของการเงินที่จะได้มากขึ้นในอนาคตนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือความวู่วามผลีผลามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนการหาเงินหรือการใช้เงินนะคะนะใดๆก็ต้องใจเย็นๆระมัดระวังรอบคอบแล้วก็ดูว่าเออข้อมูลเราพอไหมเราเก่งพอหรือเปล่าเราพร้อมหรือเปล่าที่จะทำสิ่งนี้นะคะเรื่องเงินเงินทองทองนี้ต้องใจเย็นๆนะคะหากมีใครสักคนเตือนเรานะคะต้องฟังนะคะอย่าด่วนตัดสินใจเนาะ ความรักไม่เด่นค่ะคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะสถานการณ์ความรักไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้คือบางทีมันก็เหนื่อยๆแล้วก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่จะไปเอื้อในเรื่องของความรักนะคะปล่อยผ่านนะคะอย่าไปหวังอะไรนะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่เหนื่อยเช่นเดียวกันนะคะเราเหนื่อยแฟนเหนื่อยบางทีเหนื่อยจากกิจกรรมอื่นๆนะคะเรื่องอื่นๆที่มันบางทีมันมันไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะเราจะต้องมาคอยเอาอกเอาใจแฟนและขณะเดียวกันต่อให้เรามีปัญหาเราจะหวังให้แฟนมาเอาอกเอาใจมาคอย support เราก็ไม่ได้นะคะต่างคนก็ต่างมีปัญหามีคือบางทีวันนี้มันต้องบอกว่าเหนื่อยแล้วก็มีปัญหาทั้งคู่นะคะต้องเข้าใจกันแล้วก็จริงๆถ้าคอย support กันได้จะดีมากแต่ว่าน่าจะน่าจะ support กันไม่ไหวนะคะเหนื่อยทั้งคู่ สุขภาพถือว่าแข็งแรงนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะณวันนี้นะคะอาจจะเอ่อเราต้องเน้นเรื่องของการเข้าสังคมนะคะไปเจอผู้คนบ้างมีคนรู้จักบ้างมี connection บ้างมันจะช่วยทำให้สถานการณ์ในชีวิตเราที่บางทีมันมีปัญหาเข้ามาแต่ว่าการที่เรามีเพื่อนเรามีคนรู้จักเนี่ยอาจจะทำให้เราหนึ่งนะมีคนให้กำลังใจมีคนช่วยแก้ปัญหาทำให้เรารู้สึกว่าเออมันก็สบายขึ้นมันไม่ได้ทุกข์มากนี่นาอะไรแบบเนี้ยนะคะก็ให้ความสำคัญกับมิตรภาพเนาะ คนเกิดวันศุกร์ สี่ศูนย์ สามสี่ สี่เจ็ด สองศูนย์ <coughs> เลขแปดค่ะ ห้าเก้า การงานคนเกิดวันศุกร์ค่ะ วันนี้งานดีงานราบรื่นนะคะฤกษ์ดีสำหรับเปิดตัวกิจการใหม่เปิดตัวสินค้าใหม่การลงทุนใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆดีมากๆนะแล้วตัวคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นโดดเด่นกว่าคนอื่นด้วยนะคะความเป็นผู้นำพวกนี้เนาะนะถ้าเป็นผู้ชายวันศุกร์ให้ผู้หญิงนำให้ผู้หญิงออกหน้าดีกว่านะคะแต่ผู้หญิงวันศุกร์เนี่ยมั่นใจในตัวเองได้เลยนะคะลุยได้นะคะนะวันนี้อาจจะเป็นวันที่จะต้องให้ความสำคัญเรื่องของการ ขยายนะการตลาดนะคะขยายฐานลูกค้านะคะหรือว่าอาจการมีหุ้นส่วนใหม่ๆนะคะ connection ใหม่ๆพวกนี้มันจะส่งผลดีกับงานของเรามากกว่านะคะ เรื่องของการเงินนะคะถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยนะคะแต่ว่าฟุ่มเฟือยไม่ได้นะคะฟุ่มเฟือยไม่ได้อาจจะต้องเรียกว่าพยายามที่จะลดการที่บางทีเราไปขอความช่วยเหลือจากใครอาจจะไม่ได้แต่ว่าจะเป็นตัวคุณต่างหากที่จะมีคนมาขอให้คุณช่วยนะคะก็พอดีพอดีกันแล้วกันอาจจะมีรายจ่ายในเรื่องของ สังคมนะรายจ่ายในการที่จะดูแลคนใกล้ชิดดูแลคนรอบข้างบ้างก็พอสมควรกันแล้วกันนะคะมีให้ใช้จ่ายค่ะไม่หวือหวานะ นะส่วนเรื่องของความรักค่ะความรักอาจจะไม่ได้โดดเด่นนะคะคนโสดก็ยังอยู่กันแบบโสดๆนี่แหละนะคะโลกส่วนตัวสูงนะคะแต่ว่าจริงๆตัวคุณเองเนี่ยถ้าคุณโสดมานานแล้วลองเปิดใจดูนะคะนะทำตัวให้โดดเด่นดึงศักยภาพของตัวเรานะคะความโดดเด่นของคุณจะทำให้มีคนเข้ามาสนใจได้นะคะคือมันมีโอกาสที่จะมีคนสนใจเราอยู่อยู่ที่ว่าคุณเปิดรับหรือเปล่านะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ก็ระวังเรื่องของความใจร้อนนะคะความใจร้อนแล้วก็คือบางทีไม่ค่อยสนใจกันนะคะเราก็เอออยากให้เราก็ดึงดูดความสนใจอยากให้แฟนสนใจเราแต่แฟนเขาก็สนใจแต่กิจกรรมหรือว่าสิ่งที่เขาชอบนะคะอาจจะไม่ไม่ได้ใส่ใจกันสักเท่าไหร่นะคะดังนั้นอาจจะเรียกได้ว่าฝ่ายหนึ่งก็อยู่กับตัวเองฝ่ายหนึ่งก็เรียกร้องความสนใจมันก็จะเป็นอะไรที่ไม่พอดีสักเท่าไหร่นะคะก็ระวังแบบว่าใจร้อนวู่วามเนาะ สุขภาพนะคะปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะสุขภาพเป็นแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอยากสุขภาพแข็งแรงก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่วันนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของความมั่นคงมั่งคั่งนะคะการเงินเรียกว่าออขอแค่หาเงินให้ได้เยอะๆนะคะเดี๋ยวชีวิตเราคือบางทีมันต้องใช้เงินแก้ปัญหานะคะขอแค่มีเงินมากพอแล้วก็มีความมั่นคงนะคะทางการเงินมีความมั่งคั่งพอในชีวิตคุณจะจัดการบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีมันมันลดปัญหาไปได้เยอะนะคะดังนั้นให้ความสำคัญให้ถูกเรื่องเนาะ คนเกิดวันเสาร์ หกศูนย์ เจ็ดสี่ หกห้า ห้าแปด เจ็ดหก หนึ่งเจ็ด การงานคนเกิดวันเสาร์ค่ะวันนี้นะคะต้องใช้ประสบการณ์เลยนะคะสถานการณ์รอบด้านปัจจัยเศรษฐกิจสภาวะรอบด้านปัญหาที่มาแบบไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวนะคะนะบางทีต่อให้เราระมัดระวังแล้วมันก็มันก็ยังเกิดขึ้นนะนะคะเพราะเราไปห้ามมันไม่ได้มันเป็นปัจจัยภายนอกที่ส่งผลกระทบทำให้เกิดปัญหาทำให้สถานการณ์มันเจอปัญหาเฉพาะหน้าที่เราต้องต้องตั้งสติแล้วก็ต้องแก้ไขต้องรับมือให้ได้นะคะแต่ว่าถามว่ารับมือได้ไหมรับมือได้เพราะว่ามันเป็นปัญหาเดิมๆมันเป็นปัญหาที่คุณเคยเจอมาแล้วนะคะความเข้มแข็งนะคะแล้วก็มั่นอกมั่นใจในตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นในประสบการณ์นะคะมันจะทำให้คุณสามารถที่จะรับมือกับปัญหาเฉพาะหน้าเหล่านี้ได้นะคะใช้ประสบการณ์นี้ให้เกิดประโยชน์เลยนะคะรับมือได้ค่ะปัญหาเดิมๆเลยนะคะนะส่วนเรื่องของการเงินก็ถือว่าลงตัวนะคะมีจับจ่ายใช้สอยนะคะนะจำเป็นใช้จ่ายจำเป็นใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะวันนี้มีแนวโน้มว่าคุณจะใช้จ่ายเงินในเรื่องของการรักษาภาพลักษณ์ดูแลภาพลักษณ์ตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะจ่ายเยอะไปหน่อยนะไม่จำเป็นต้องจ่ายก็ไปจ่ายเพราะว่าอะไรเพราะเรารู้สึกว่าเออมันก็มีเงินให้จ่ายอะเนาะแล้วก็จ่ายแล้วมันก็จะรู้สึกว่าเออมันดูดีมันทำให้เราดูดีในสายตาคนอื่นประมาณนี้ก็พอดีพอดีกันแล้วกันนะคะนะรวมถึงอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของสุขภาพหรือรายจ่ายในการดูแลคนใกล้ชิดดูแลคนรอบข้างบ้างแต่ว่าก็ก็มีความสุขดีนะคะคือจ่ายแล้วมีความสุขอะค่ะวันนี้ไม่ทุกข์นะคะไม่ทุกข์เรื่องเงินเลยนะส่วนความรักนะคะคนโสดนะคะอาจจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตเราแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้เราเหนื่อยขึ้นนะคะทำให้ชีวิตเราเขาเรียกว่าอาจจะเป็นภาระหรืออะไรแบบนี้เนาะก็อาจจะต้องปล่อยผ่านไปก่อนนะคะปล่อยผ่านไปก่อนอย่าเพิ่งไปคาดหวังนะคะบางที ชีวิตโสดของเราเราอาจจะใช้ให้มันมีความสุขมากกว่านี้ได้โดยที่บางทีเราไม่จำเป็นจะต้องหาภาระเข้ามานะคะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ต้องคอย support กันค่ะวันนี้อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะนะแฟนต้องการให้เราช่วยหรือเราต้องการให้แฟนช่วยต้องต้องคอย support ซึ่งกันและกันนะคะ สุขภาพนะคะระวังพวกขนมหวานเบเกอรี่ต่างๆนะคะเบาหวานไขมันพวกนี้เป็นจุดอ่อนนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะ วันนี้อาจจะต้องพยายามเปิดใจนะคะ เปิดใจเปิดรับมุมมองใหม่ๆนะคะ คือบางทีมันจะมีทางเลือกต่างๆมากมายเรื่องที่ต้องตัดสินใจหรืออะไรพวกนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะข้อมูลไม่พอไหมยังเลือกไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ได้ อาจจะต้องเปิดรับมุมมองใหม่ๆนะมองให้มันรอบด้านมากขึ้นก่อนเลือกก่อนตัดสินใจนะคะ ดวงประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเสมอนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ